สวัสดีครับ กัปตันคนหล่อ ตันครับ วันนี้คุณยายอบตัดขนอาบน้ำให้น้องกัปตัน ตันเอ้ย สบายตัวไหมลูก สบายตัวไหมลูก ตัน ตัน อาบน้ำได้หมัดก็ออก ออก ออก เนี่ย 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 <laughs> กัปตันอาบน้ำแล้วนะครับ ไปลูก ตันอาบน้ำแล้วนะครับ ครับ ทำไมลูก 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 จะให้เกาให้เหรอ คันเหรอ ตรงไหนหาให้เลยดิ มาเร็ว เนี่ย แม่อบเชยเผยใจไทเฮา นี่ ได้ตัดขนให้น้องกัปตันอาบน้ำสระขนด้วย อาบน้ำด้วยยาสระผมสมุนไพรที่คุณยายอบทำไว้ กำจัดเห็บเหานะคะของน้อง เห็นไหม ปู อาบแล้วก็ปูผ้าขาวให้มันจะหล่นออก ก็ยังคันอยู่เลย มายายดูดิมา มี มายายดู มา มา ครับ คันอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรวันนี้ อยากสวัสดีครับเฉยๆ สวัสดีครับนะลูกเนาะ สวัสดีครับนะลูกเนาะ เห็นไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม มาหวัดดีเฉยๆ นะคะ วันนี้ น้องกัปตันสบายตัวสบายใจอาบน้ำแล้ว เร็วๆ เร็วๆ มาสวัสดีก่อนเร็ว หล่อไหม หล่อไหม ร้อนห่วง <laughs> ฝนก็ตกนิดหน่อยก็เปื้อนเปียกไม่ให้ลงพื้น เดี๋ยวเพิ่งอาบน้ำ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ แค่นี้นะครับ